อืม แล้วบ่มีวันหยุดเลยเดี๋ยวนี้
แล้วเอาเทียกับบ่ได้หยุด
อืมนอกจากจะสิหยุดเอาเอง
อ้าว
ผู้นั้นก็แม่ผู้นี้ก็แม่บ่
เดี๋ยว บ่ ข้อยเป็นน้า <chuckles>
ว่าแม่นหลานข่อยหลานข่อยอั่นเอิ้นยายก็แม่เอิ้นแม่ก็แม่
อันนี้มันก็บ่หลงเดะล่ะ มันก็เอิ้นข้อยมันก็น้าอยู่
เอิ้นน้า
อืม
บ่ได้เอิ้นแม่
บ่
อืม
มันก็ลองเอิ้นอยู่แต่ว่ามันบ่คุ้น บ่ มันบ่คือนะ
อืม
แม่น้า
เที่ยงแล้ว
มันเอิ้นแต่มันน้อยพู้น
อืม
เที่ยงแล้วบ่
บัดนี้สงสัยสิสับสนก็เลยบ่เอา
บ่มันบ่ายแล้วบ่
อืม
เอาเอา เอาเป็นคนคนไป น้าก็น้า แม่ก็แม่ว่าซั้น
อืม
คันยามครู เวลาวันนั้น วันแม่น่ะ ครูก็สิบอก หนูต้องรักคุณน้าให้มากมากนะ รัก รักแม่ด้วย รักคุณน้าให้มากมาก เพราะว่าคุณน้าเลี้ยงหนู อิหยังซี้นะ ครูอยู่โรงเรียนก็สิบอก การเรียนเพิ่นนั่นเอาการดีอยู่
อืม
ที่หนึ่งตลอด ขึ้นรับเวทีปีกายนี่กวาดหลายเวทีอยู่ตั่ว ต้องตำ มือตำ
คนน้องบายหั่นบ่เขาเป็นหยังก็ฮะแซงผม
ไม่เสีย
ผู้ใหญ่น้องบาย
ผู้ใหญ่หยัง ผู้อยู่มันดอนหวายผู้ใหญ่หยัง
ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่หยัง
ผู้ใหญ่หยัง
พ่อใหญ่แหวง
ผู้ใหญ่แหวงเออก็ว่าสิว่า
โอ๊ยก็ว่าแม่นเว้าถึงผู้ใด
ผู้ใหญ่แสงกับผู้ใหญ่แสง <laughs> ลืม ว่าสิออกอยู่
มะละกอ
โรคหยังก็ นอนบอก
อันนี้แบบนี้แก
บ่กินเจ็บ
นี่ตัง นี่ตังที่เขาว่า ก็จะก็จะ ก็ไม่รู้กินกินเดียว